สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้เป็นวันที่ประกาศผลสอบกพนะฮะวันแรกนะครับ ก็ มีหลายคนนะครับเข้าดูประกาศไม่ได้นะครับ ผมก็เลยจะมาแนะนำนะครับ หรือว่าบอกวิธีการเข้าดูนะครับ ก็เออเราไปที่ Google เลยครับ เข้ามาในที่หน้า Safari นะฮะ แล้วก็พิมพ์ไปเลยครับ ประกาศผลสอบกพนะฮะ แล้วก็ ขึ้นมาเยอะแยะเลยฮะ แล้วก็เข้าไปที่อันแรกเลยครับ ประกาศผลสอบกพหกสามนะครับ ภาคกนะฮะ อาจจะตรงนี้ผมเป็นหวัดนิดนึงนะฮะ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมา อยู่ตรงไหน แล้วก็เจอแล้วครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ย เห็นไหมฮะ จะมีเนี่ย ค้นหารายชื่อผู้สอบผ่าน ดูคะแนน สอบ พิมพ์หนังสือรับรองผลการสอบ ให้เราเข้าไปที่ค้นหารายชื่อผู้สอบผ่านนะครับ มันก็จะเด้งมาหน้านี้นะฮะ ต้องรอนิดนึงนะครับ เพราะว่าคนเข้าเยอะเซิร์ฟเวอร์อาจจะ ช้านิดนึง ถ้าไม่ได้ก็กด refresh นะทุกคน นี่เป็นแบบสแกนนะครับ สแกนดูก็ได้นะครับ ประชาสัมพันธ์นะฮะ ถ้าเราเข้ามาหน้านี้เราจะเห็น คำว่าสแกนแล้วก็ประชาสัมพันธ์นะครับ แล้วก็ให้เราเข้าไปที่ประกาศสำนักงานกพเรื่องรายชื่อผู้สอบผ่านเพื่อวัดความรู้ความสามารถทั่วไปประจำปี สองห้าหกสาม นะครับ กดเข้าไปเลยฮะ เราจะเห็นนะฮะ นี่ครับ ใครอยู่ศูนย์สอบไหนก็เลือกตามนั้นเลยนะครับ มันจะเป็นไฟล์รายชื่อขึ้นมา เราไม่ต้องไปค้นหานะครับ ศูนย์สอบกรุงเทพและปริมณฑล ศูนย์สอบนครปฐม ใครสอบ ใช้วุฒิอะไรสอบก็เลือกตรงนั้นนะครับ ปริญญาตรีรอบเช้า ปริญญาตรีรอบบ่าย ปริญญาโท ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพเทคนิค ปวท ระดับอนุปริญญาหรืออะไรนี่แหละครับ เนี่ยจะมีศูนย์สอบทุกศูนย์เลยครับ ปทุม พระนครศรี ราชบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี เชียงใหม่ พิษณุโลกนะฮะ นครราชสีมา อุดร อุบล ขอนแก่นนะฮะ สงขลานะครับ ก็ตามนี้นะครับ ใครที่เข้าดูไม่ได้ลองกดเข้าตามผมดูนะครับ